นี่คือเรื่องราวภาษาไทยที่สร้างตามหัวข้อเช้าตรู่ปิดล้อมบ้านพระไทยตำรวจพบอะไร เน้นบรรยายความรู้สึกสภาพแวดล้อมและสร้างจังหวะให้เหมาะกับการเล่าเสียงพร้อมเว้นบรรทัดเพื่อให้จังหวะเล่าเป็นธรรมชาติ ยามฟ้ายังสลัว แสงอาทิตย์เพิ่งเริ่มลอดผ่านยอดไม้ เสียงนกร้องแผ่วเบา แต่กลับถูกกลบด้วยเสียงยางรถบดบนถนนลูกรัง พระชราก้าวออกมาจากกุฏิไม้ กลิ่นธูปจางๆยังลอยในอากาศ สายตาท่านสะดุดกับเงาคนเคลื่อนไหว หลายร่างในชุดเครื่องแบบสีเข้ม เสียงวิทยุดังขาดขาดหายหาย บอกตำแหน่งกันอย่างเร่งรีบ หัวใจท่านเต้นแรงขึ้น ลมหายใจเริ่มสั้นและถี่ บรรยากาศรอบบ้านเงียบกริบ แม้แต่เสียงใบไม้ไหวก็ชวนให้รู้สึกหนาวสั่น ฝุ่นจากล้อรถลอยคลุ้ง บดบังทิวทัศน์จนพร่ามัว ตำรวจหลายคนเดินตรงเข้ามา สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังประตูบ้าน มือหนึ่งยกเอกสารขึ้น อีกมือจับที่ด้ามไฟฉายแม้แสงเช้าจะสว่างขึ้นแล้ว พระชราก้าวถอยเล็กน้อย เท้าสัมผัสกับพื้นดินเย็นชื้น กลิ่นดินผสมกลิ่นฝนเมื่อคืน เหมือนซึมลึกเข้ามาในความรู้สึก เสียงเคาะประตูดังขึ้น ชัดเจนและมั่นคง ทุกวินาทีเหมือนยาวนานเกินกว่าปกติ สายตาของพระชราสั่นไหวเล็กน้อย และทันใดนั้น ตำรวจนายหนึ่งยกมือส่งสัญญาณให้ทุกคนหยุด ถ้าต้องการผมสามารถเขียนต่อให้เนื้อเรื่องบีบคั้นอารมณ์ขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุด ช็อกได้เลย เสียงลมหายใจของทุกคนรอบบ้านเงียบงัน มีเพียงเสียงหัวใจของพระชราที่ดังในความรู้สึกของตนเอง สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังประตูไม้เก่า สีของมันลอกออกจนเห็นเนื้อไม้ด้านใน ตำรวจนายหนึ่งค่อยๆดึงบานประตู เสียงบานพับดังเอียดราวกับต้านแรงเปิด แสงเช้าสาดเข้ามา เผยให้เห็นเงามืดเคลื่อนไหวอยู่ภายใน กลิ่นเก่าอับชื้นลอยมาตามลม เหมือนบรรยากาศในที่ปิดมานานหลายปี พระชราขยับริมฝีปาก แต่ไม่มีถ้อยคำใดหลุดออกมา ฝ่าเท้าสัมผัสกับเศษรวดเล็กๆเย็นและแหลมบาดผิวเบาๆตำรวจสองนายก้าวเข้าไป ไฟฉายส่องวูบวาบไปตามมุมห้อง ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามอง แม้แต่เงาเล็กๆบนผนังก็ไม่รอดสายตา ทันใดนั้นไฟฉายหยุดนิ่งตรงมุมหนึ่ง แสงสะท้อนจากบางสิ่งส่องกลับมาทันที เสียงสูดหายใจดังขึ้น เหมือนมีบางอย่างถูกค้นพบแล้ว ต้องการให้ผมเขียนต่อจนถึงจุดช็อกสุดๆเลยไหม แบบที่ตอนฟังจะรู้สึกใจเต้นแรงและอยากฟังต่อทันที ตำรวจนายที่ยืนใกล้มุมห้องค่อยๆก้าวเข้าไป ฝุ่นหนาเกาะตามผิวพื้นจนเห็นรอยรองเท้าชัดเจน แสงไฟฉายส่องตรงไปที่วัตถุสีหม่น มันถูกวางอยู่หลังตู้ไม้เก่าๆที่เอียงเล็กน้อย มือของเขายื่นออกไปช้าๆ เสียงถุงมือเสียดสีกับไม้ดังแผ่ว พระชราจ้องมองไม่กระพริบตา ลมหายใจของท่านสั่นและติดขัด เมื่อวัตถุถูกเลื่อนออกมา ทุกคนรอบข้างหยุดเคลื่อนไหวในทันที กลิ่นเฉพาะแปลกๆลอยออกมา เป็นกลิ่นที่เย็นลึกและกระตุ้นความรู้สึกไม่สบายใจ ตำรวจนายหนึ่งหันไปสบตาหัวหน้าทีม แววตานั้นบอกชัดว่าพบสิ่งที่ตามหา ภายในห้องเงียบจนได้ยินเสียงฝุ่นร่วงลงบนพื้น ข้างนอกบ้านแสงอาทิตย์เต็มดวงส่องลงมา แต่บรรยากาศกลับเย็นเยียบกว่าเดิม หัวหน้าทีมค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ และเอื้อมมือจับวัตถุชิ้นนั้นอย่างมั่นคง ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นจากมุมมืดอีกด้านของห้อง เสียงที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้ยินในเวลานี้ ต้องการให้ผมต่อจากตรงนี้แบบพีคสุดๆให้คนฟังขนลุกและอยากรู้ความจริงทันทีไหม เช้าตรู่ที่เงียบงันถูกทำลายด้วยเสียงก้าวของตำรวจหลายสิบชีวิต ทุกสายตาจับจ้องไปยังบ้านพระชราหลังหนึ่ง แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับไม่ใช่สิ่งที่ใครคาดคิด และเมื่อประตูเก่าค่อยๆเปิดออก ความลับที่ซ่อนอยู่ข้างในก็พร้อมจะเปลี่ยนทุกอย่างตลอดไป เสียงนั้นแผ่วแต่ชัดเจน เหมือนเสียงบางสิ่งขยับตัวบนพื้นไม้เก่า ทุกคู่สายตาหันไปยังความมืด ไฟฉายส่องวูบวาบกวาดไปทั่ว ฝุ่นฟุ้งขึ้นตามแรงก้าว กลิ่นเก่าอับชื้นยิ่งแรงขึ้น หัวใจพระชราสั่นไหว เหงื่อเริ่มผุดบนหน้าผากแม้อากาศเย็น ตำรวจนายหนึ่งยกมือให้ทุกคนหยุด แล้วก้าวช้าๆไปยังมุมนั้น เสียงขยับยังคงดัง ชัดเจนและใกล้ขึ้นเรื่อยๆ มือเขาส่องไฟลงไปด้านล่าง และเงามืดก็เผยร่างของบางสิ่ง เพียงแค่เห็นเงาร่างนั้น ทุกคนเหมือนหยุดหายใจพร้อมกัน หัวหน้าทีมขมวดคิ้ว ก่อนเอ่ยเพียงคำเดียวด้วยเสียงต่ำ ตรงนี้เจอแล้ว ถ้าต้องการให้ผมเขียนต่อจากตรงนี้ ผมสามารถทำให้จังหวะเนื้อเรื่องกระแทกใจและเปิดเงื่อนปมใหญ่ได้ เลย ทันทีที่คำพูดนั้นจบลง เสียงในห้องก็เงียบงันอย่างน่าประหลาด มีเพียงแสงไฟฉายที่ส่องไปยังมุมมืด และเงาร่างที่นิ่งไม่ไหวติง พระชราก้าวถอยเล็กน้อย แววตาของท่านเต็มไปด้วยความกังวล ตำรวจนายหนึ่งคุกเข่าลง ค่อยๆเอื้อมมือไปสัมผัสวัตถุนั้น ผิวสัมผัสเย็นเฉียบ ราวกับถูกเก็บไว้ในที่เย็นมานาน ทันใดนั้นแสงไฟฉายสะท้อนวาบ เผยให้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้น หัวหน้าทีมขยับเข้าไปใกล้ มือจับที่ด้ามไฟฉายแน่นกว่าเดิม ดวงตาของเขาหยุดนิ่ง ราวกับกำลังประมวลสิ่งที่เห็นตรงหน้า อากาศในห้องหนักอึ้ง เหมือนทุกลมหายใจถูกกลืนหายไป เสียงวิทยุของตำรวจดังแทรกขึ้นมา ขาดขาดหายหายแต่พอจับได้ว่า พบแล้วทุกอย่างอยู่ที่นี่ คุณอยากให้ผมต่อจากตรงนี้แบบเผยสิ่งที่พบจริงๆหรือให้ค้างไว้ให้คนฟังเดาเองก่อน ทันทีที่เสียงรายงานผ่านวิทยุลง ทุกคู่สายตาก็หันไปยังหัวหน้าทีม เขาค่อยๆยกวัตถุขึ้นจากพื้น แสงเช้าส่องกระทบจนเห็นรูปร่างชัดเจน พระชรากมือแน่น ริมฝีปากขยับเล็กน้อยเหมือนจะพูดอะไร แต่ก็หยุดกลางคัน ตำรวจอีกนายหนึ่งเดินอ้อมไปด้านหลังตู้ และหยุดนิ่งราวกับถูกตรึงอยู่กับที่ เขาก็มองบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ด้านใน ลมหายใจหนักขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นในห้องยิ่งแรงจนแทบจะอธิบายไม่ได้ เป็นกลิ่นที่ผสมระหว่างความเก่าความชื้น และบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย หัวหน้าทีมก้าวเข้าไปตรวจใกล้ๆ ไฟฉายในมือส่องลอดช่องว่างเล็กๆหลังตู้ เงาสีเข้มขยับไหวเพียงเสี้ยววินาที เหมือนมีบางสิ่งยังอยู่ในนั้น เสียงฝีเท้าขยับออกห่างอย่างระวัง ก่อนที่ใครบางคนจะเอ่ยเสียงต่ำ มันยังอยู่ที่นี่ ทุกคนหยุดนิ่ง บรรยากาศในห้องเหมือนถูกกดทับด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น หัวหน้าทีมหันไฟฉายไปยังช่องว่างอีกครั้ง ลำแสงสว่างกรีดผ่านความมืด เงานั้นขยับชัดขึ้น ช้าแต่มั่นคง เสียงไม้เก่าเอียดอาร์ตตามจังหวะการเคลื่อนไหว ฝุ่นร่วงลงมาเป็นเส้นบางๆ พระชราก้าวถอยจนแผ่นหลังชิดผนัง ดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ตำรวจนายหนึ่งตัดสินใจก้าวเข้าไป มืออีกข้างแตะไปที่ขอบตู้ ทันใดนั้นช่องว่างด้านหลังตู้ก็เผยออก และบางสิ่งภายในก็ปรากฏต่อสายตาทุกคน มันนิ่งอยู่เพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะมีเสียงดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง เสียงนั้นไม่เหมือนสิ่งที่ควรได้ยินในบ้านหลังนี้เลย เสียงนั้นแผ่วต่ำ แต่ก้องสะท้อนจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในพื้นไม้ ทุกคนชะงัก ไม่มีใครก้าวต่อแม้เพียงครึ่งก้าว หัวหน้าทีมจ้องเข้าไปในความมืด ดวงตาของเขาขยับเล็กน้อยเหมือนพยายามปรับโฟกัส แสงไฟฉายส่องไปกระทบเงาร่าง รูปร่างนั้นค่อยๆเคลื่อนออกจากช่องแคบ เสียงเสียดสีกับไม้ดังยาว เหมือนลากอะไรออกมาพร้อมน้ำหนักมหาศาล พระชราหลับตาแน่น ริมฝีปากพึมพำบางคำที่ไม่มีใครได้ยินชัด เมื่อเงาร่างนั้นก้าวพ้นจากช่องมืด สิ่งแรกที่ทุกคนรู้สึก คือความเย็นที่แผ่กระจายไปทั่วทั้งห้องอย่างฉับพลัน ลมหายใจของทุกคนกลายเป็นไอขาว ทั้งที่ภายนอกยังเป็นเช้าแดดอุ่น ความเย็นนั้นเหมือนซึมเข้ากระดูก ทำให้มือไม้ชาโดยไม่รู้ตัว หัวหน้าทีมขยับถอยเพียงครึ่งก้าว แต่สายตายังคงจ้องไปข้างหน้าไม่กระพริบ ร่างเงาค่อยๆปรากฏชัดขึ้น โครงร่างสูงผอม ผิวซีดราวกับไร้เลือดหล่อเลี้ยง แสงไฟฉายสะท้อนดวงตาสองคู่ เย็นเยียบและจ้องกลับมาโดยตรง ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้อง จนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน พระชราก้มหน้าลง น้ำเสียงสั่นพร่าเอ่ยเพียงประโยคเดียว ข้าบอกแล้วว่าอย่าเปิดมัน ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกจากปากพระชรา ทุกคู่สายตาหันมองท่านพร้อมกัน หัวหน้าทีมเม้มปากแน่น ราวกับกำลังตัดสินใจในเสี้ยววินาทีสุดท้าย จากนั้นเขาค่อยๆยกมือขึ้น ส่งสัญญาณให้ทุกนายถอยออกห่างจากตู้ เงาร่างซี่ขยับเล็กน้อย แต่ไม่ได้ก้าวตามออกมา เสียงหัวหน้าทีมดังหนักแน่น ปิดพื้นที่ห้ามให้ใครเข้าใกล้ ตำรวจทุกนายเริ่มถอนกำลังอย่างระวัง แต่สายตายังคงเหลียวมองมุมมืดนั้นไม่วางตา พระชรายืนเงียบ แสงแดดเช้าสาดผ่านประตู กระทบใบหน้าที่ดูราวกับแก่ลงอีกหลายปีในชั่วพริบตา เมื่อทุกคนก้าวพ้นลานบ้าน ประตูไม้เก่าก็ค่อยๆปิดลงเอง เสียงเอียดอาร์ตของบานพับดังแผ่ว ก่อนทุกอย่างจะกลับคืนสู่ความเงียบอีกครั้ง ในอากาศยังคงเหลือเพียงกลิ่นเก่าและความเย็นลึกลับ เหมือนสิ่งที่อยู่ข้างในยังคงเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา